อบรม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโค
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านมาเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีปิดการฝึกอบรมเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้มีการฝึกโครงการพระราชทานโคกหนองนา การปรับเปลี่ยนพื้นฐานความคิดการฝึกวินัยการสามารถช่วยเหลือ ประชาชนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้หลังจาก
นายสนิทพันตา นายอุดโชติ นายยมเยี่ยม นายณัฐพลเบ้านาวา นายประวินปากภัย นายสุรศักดิ์จันแสง นายสุชาติใจมน นายอรรถพลศรีสมัย
ไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเลือด เอาเราต้องรักษาแผ่นดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเองได้ ให้สามารถพึ่งตนเองได้ และสร้างความมั่งคั่งใหม่ และสร้างความมั่งคั่งใหม่
ในพิธีปิดโครงการพระราชทานโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง รุ่นที่ 2
ปิดการฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจ